นี่ไก่ย่างที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ ไก่เหลืองทุกคน
อ๋อมันต้องงี้ใช่ไหม
หอม นั่งพื้นเอาก็ได้ค่ะ <laughs> ลุงแกก็อ่ะไม่เป็นไรเห็นใจอ่ะลุงให้เสือมาสวัสดีครับ มาทำอะไรกันครับเนี่ยโหมาเป็นทริปจัดทริปมากันนะเนี่ย สวัสดีค่ะพบกับช่อง Sun day ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสนทุกคนซันจะพาทุกคนไปอัปเดตหาดบางแสนกันว่าเขามีอะไรขายบ้าง แล้วก็หาดปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไป
เดี๋ยวนะ มึง
ฮะ
อันนี้มึงมาทะเลใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขายาวมาทะเล
เอ้า
น้ำโดนน้ำก็เปื้อนดีไปเดี๋ยวกูหา
เอาไม่ได้เหรอ เฮ้ยวันนี้ป่ายองจะเปย์กางเกงซันตัวนึงนะคะ ไปดูกันว่าป่ายองเนี่ยจะเปย์กางเกงตัวนี้ราคาเท่าไหร่
แพงบอกเลยแพง
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
จริง เนี่ยแหละเนี่ยเลยเอาเลย
นี่หรอ
เลือกเลย
60 บาทเองนะมึง
เออเลือกเลยถ้าเกิดแบบว่าน้ำตาไหล
เดี๋ยวดิ
เลือกเลย
อันนี้ดีไหมขาวดำ ดีป่ะ
เออก็ได้นะ
ได้ไหม อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นไงมึง โอเคป่ะ เหมือนมาทะเลนะ
ก็คล้ายๆแล้วแหละ
คล้ายๆเหรอยังไม่เหมือนอีกเหรอ
เออ มันไม่เหมือนแต่ก็คล้ายๆได้นี่ก็ได้นะ
อ๋อได้เนาะโอเคป่ะ ทุกคนอันนี้เราจุดสตาร์ทเราจะอยู่ตรงข้ามกับเดอะรีสอร์ทบางแสนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้สตาร์ทตรงไหนทุกคนมองไปฝั่งนู้นคือแบบ ไกลมากทางนี้ก็ไกลมากเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราสตาร์ทฝั่งนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทางที่เราเดินไปนี่คือมันจะเป็นหาดบางแสนที่ต่อกับหาดวอนเนาะก็เหมือนเราเดินไปทางหาดวอนโอเค เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าระหว่างทางเนี่ยมีอะไรขายบ้างเฮ้ยเมื่อกี้มีจุดเช่าจักรยานด้วยนะมึง สมัยเด็กๆอะกูเคยมาขี่จักรยานเลยจักรยานที่มันจะเป็นแบบ3 คน 2 คนมึงเคยป่ะ
เฮ้ย
เออนั่นแหละ ระหว่างทางนี้นะทุกคนก็มีขายส้มตำไก่ย่าง อันนี้น่าจะเป็นหลักเลยเนาะส้มตำไก่ย่าง มีเครื่องดื่ม จะเป็นน้ำอัดลมก็มี ร้านยำก็มี พวกแบบหอยลวก กุ้งเผาปูอะไรพวกนี้อาหารทะเลก็คือจัดเต็มมากเลย แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มาก็คือซื้อแล้ว จะไปนั่งฝั่งนู้นเนาะจะเป็นเก้าอี้ผ้าใบอยู่ แล้วก็มีกางร่มนะคะ เมื่อวานนะที่เรามาเป็นวันเสาร์ใช่ปะคือตรงเนี้ยแบบโล่งวันศุกร์
สุก
เมื่อวานเรามาวันศุกร์เว้ยทุกคนแล้วแบบโล่งมากไม่มีแทบจะไม่มีของขายเลย แต่พอเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บร้านค้าสองข้างทางนี่คือแบบเต็มเลย แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งก็วันนี้ไม่มีแดดอีกเช่นเคยทุกคนชิว
จะมีฝนหรือเปล่า
เออว่ะ นี่ก็คือเดินแบบชิวๆกันได้เลย วันนี้ไม่มีแดด มีไก่ย่างร้านฝั่งนี้ก็เป็นส้มตำอันนี้ทุกร้านนี่คือเราสั่งแล้วเราน่าจะไปนั่งฝั่งนู้นได้เลยเนาะใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีนี่มีของเล่นด้วย มีกระบะอะไรนะ ถังตักทรายใช่ปะ
มีลูกมากับลูก
เออมีลูกบอลด้วย ใครมีลูกมากับเด็กมากับลูกมาทุกคนซื้อของเล่นนะห่วงยาง ไปเล่นที่ฝั่งชายหาดได้เลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ก็ ร่มเย็น ใครไม่ได้เตรียมชุดมา มีชุดขายเสื้อผ้าขายกางเกงขาสั้น ชุดเดินหาดกางเกงช้าง มีเยอะมาก เราจะมาเปิดกันด้วยร้านอะไรดีมึง กินอะไรดี กินส้มตำไหม ส้มตำเยอะนะ แต่ถ้ากูกินกูก็ไม่ได้กินส้มตำปูอะไรเงี้ย กูกินตำไทย เอ้ยมีผลไม้สดด้วยนะ แต่ตอนนี้อยากได้ นี่อะไรอ่ะกระป๋อมหวานเย็น 3 อย่าง 45 บาท เป็นน้ำแข็งขูด น้ำแข็งใส น้ำแดง น้ำเขียวราดนม ไก่ย่างเยอะ รู้สึกไก่ย่างเยอะ มีไก่ย่างเยอะ ทะเลเผาเยอะ มึงมีบิงซูด้วยนะ ดูดิ เออ มันสดชื่นไหมล่ะ
อากาศมันร้อน
ดูก่อนมีอะไรบ้าง เอาโอวัลตินนมสดค่ะ ได้กี่อย่างคะ โอวัลตินนมสด นี่แวะมาร้านบิงซูนะทุกคน เราสั่งนี่โอวัลตินนมสด ได้ท็อปปิ้ง3อย่าง โทษนะคะ ถ้าไปห้องน้ำนี่อยู่แถวไหนมั่งคะ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมค่ะ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าไปห้องน้ำจะไปฝั่งตรงข้ามนะทุกคน ก็แสดงว่าฝั่งนี้น่าจะไม่มีเนาะ เพราะมันเป็นร้านค้าแบบตั้งเต็นท์เอาใช่ปะนี่ได้มาแล้วในราคา
ฝั่งไหน
50 บาทนะทุกคน โอวัลตินบิงซู
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี อาหารเช้า โกโก้คัน แล้วก็มีเยลลี่ มีโอโจ้ เขาราดนมข้นมาให้ด้วย มึงเราถือบิงซูไปกินในทะเลได้ปะ
ได้หมดอ่ะ
บิงซูก็มีหลายร้านนะ แล้วเขาไม่ขายมะพร้าวนมสดเหรอมึง
หมดยุคแล้วมั้ง
หรอ อยากกินมะพร้าวนมสดจัง ตรงนี้มีของแห้งแล้ว ปลาหมึกแห้ง ปลาทูปลาแห้ง นี่รองเท้าแตะก็มีนะเผื่อใครแบบใส่ผ้าใบมา จะได้มีรองเท้าแตะลงน้ำได้
มีทุกอย่าง
ใช่ สิ่งที่เจอตลอดทางนะ มีไก่เหลือง ไก่เหลืองอยู่ฝั่งนี้
ส้มตำไก่เหลืองเหรอ
ไก่เหลืองอยู่ฝั่งนี้ เฟรนช์ฟรายอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็พวกทะเลเผาก็อยู่ฝั่งนี้ ส้มตำจะอยู่สองฝั่ง น้ำก็อยู่สองฝั่ง มึงกูว่าเดี๋ยวเราไปชมหาดกันหน่อยดีกว่า ไม่มีแดดพอดีเลย ไป โอ้ อุ้ย มึงนกทะเล มึงเคยเห็นเปล่า
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทำอะไรกันครับเนี่ยโหมาเป็นทริปจัดทริปมากันนะเนี่ย กินอะไรกันครับเนี่ยมันมีอะไรให้กินตรงนี้ด้วยเหรอครับ อ๋อจะมีเศษอาหารเนาะใช่ป่ะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำลงเนาะมึง น้ำอยู่นู่นเลยอะจริงๆน้ำน่าอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะ
เป็นโคลนไงลงไปก็ดูด
โหให้ ไม่ดูดมันเป็นทราย ตอนนี้กี่โมงวะ ประมาณบ่ายๆเนาะ โอ้พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น ก็ที่นี่ทุกคนมี banana boat สปีดโบ๊ทใช่ป่ะ มี เหมือนเมื่อก่อนมันมีโดนัทด้วยนะทุกคน แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า แต่วันนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นกันเลยเนาะ เขาไม่เล่นกันตอนเย็นวะมึง แต่พวก banana boat นี่แบบลอย ลอยอยู่เลยอะ มีว่าวขาย มีห่วงยางให้เช่าทุกคน มีครบทุกอย่าง แต่ว่าน้ำทะเลมันอาจจะไม่ใสเนาะ ไม่ใสเท่าไหร่ กลับมาเดินดูของกินกันต่อทุกคน ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด ตอนนี้เราส่งของหวานให้ยอมไปแล้ว เดี๋ยวเราอิ่มทุกคน <laughs> เราต้องไปหาอย่างอื่นกินก่อน
อืมเย็น
เย็น เย็นดิ
ก็ได้เดี๋ยว
มึงก็ต้องเย็นดิมึงเป็นน้ำแข็ง
อยากกินไก่ย่าง
อ๋อ ไก่เหลืองใช่ปะแต่เราก็ไม่รู้นะทุกคนว่าร้านไหนอร่อย เอางี้เดี๋ยวเราสุ่มมากิน ถ้าเกิดว่าอร่อยเราจะบอกว่าร้านไหน ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่บอก
ผมทุกร้านเลยใช่ไหม
เอ้ยมึงจะลงทุกร้าน <laughs> มึงกินไหวไหมกูว่ามี เกิน50 ล้านนะ
เกินเลย
เฮ้ยทุกคนร้านนี้มีหมวกด้วย แล้วก็มีนี่ที่ห้อยเป็นหอยน่ารัก20 บาท ทุกคนว่าเฟรนช์ฟรายอร่อยปะ คือเห็นหลายร้านแล้วแบบ เดี๋ยวเราดู
อร่อยดิ feel เนี้ย
เดินดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มอยากกินขึ้นมานะ
feel ทะเล
แต่วันนี้คนไม่เยอะทุกคนดูดิ ไม่มีคนเดินตามหลังเรามาเลยอะ หรือเขาเดินแซงเราไปหมดแล้ววะ <laughs>
อันนี้มันคืออะไร
ไหนน้ำบิงซู
ที่เราซื้อมา อ๋อเหรอมีส่วนอ่ะ นี่ปังเย็นวะเนี่ยมันคือปังเย็นเนี่ย
ไม่กลัวมันคือน้ำปั่นที่เทลงไป
นั่นแหละปังเย็น
น้ำปั่น
แล้วก็มีปังอยู่ข้างล่างปังเย็น
เอาก็เขาไม่มีเครื่องทำบิงซูไงมึง
เห็นเขาเขียนบิงซู
เขาก็เลยปั่นเอาเราต้องจินตนาการเราสักหน่อย
ว่ามันคือบิงซู
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเขามีรถจักรยานไฟฟ้านี่ว่า
ก็เช่าเมื่อกี้
เอากูนึกว่า
ตอนที่เราเปิดตอนนั้นอ่ะ
ไม่กูไม่เห็นไงกูนึกว่าเป็นแบบจักรยานปั่นอย่างเดียว
เม มีทุกอย่าง
เฮ้ยมึงกูไม่เคยนั่งรถแบบนั้นเลยอ่ะกูอยากนั่งรถแบบนั้นอ่ะเอานี่เราเดินมาจะสุดแล้วเหรอ เอาข้าวโพดเล็กอันนึงค่ะ เอาเนยค่ะ แอบมาซื้อข้าวโพดคลุกเนย อ่ะมันหายไปแล้วทุกคนโอ้ยอยู่นู่นโอ้ยอยู่ไกลมากเลยอ่ะ แอบมาซื้อแป๊บเดียวเดินไปนู่นเลย เดี๋ยวต้องหาคนถือกล้องก่อน เดี๋ยวกินไม่ได้ ข้าวโพดคลุกเนย
โอ้โหมาทะเลจริงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาทะเลต้องไปตลาดนัด
เอาเหรอ <laughs> กินข้าวโพดคลุกเนยไม่ได้หรอไม่เดินผ่านเราเห็นคนเดินสวนไปเขาซื้ออ่ะมันก็เลยแบบร้านอยู่ตรงนี้นี่เอง อร่อยนะมึง ทำเป็นเล่นให้ตลาดนัดก็อร่อยได้
เดี๋ยวไม่มีของกินไก่ย่างของไม่มีของคาวอ่ะ
ให้มึงกินของเขา <laughs> วันนี้กูกินแต่ของหวานเลย น่าทุกคนเราเดินมาจะสุดแล้วอ่ะ เดินก็เดินเพลินๆนะ คือไม่มีแดดเนี่ยแหละมันก็เลยเดินเพลินๆไม่มีแดดก็น่าจะ ร้อน อ๋อหมอมึงอยากกินไก่ใช่ป่ะ
เออ
มึงมันจะมีร้านขายไก่ที่ตรงกับทางลงทะเลเว้ย คือร้านพวกนั้นเขาจะให้เสื่อฟรี
อ๋อ
กูดูมาแล้ว
เออครัวกลับบ้านได้เลยใช่ไหม
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เขาให้
ไม่รู้ว่าให้ซื้อไก่แถมเสื้อ
มึงเอาไปนั่งกิน
กลับบ้านเลยอ๋อ
เพราะฉะนั้นมึงต้องเลือกร้านไก่ที่อยู่ระหว่างทาง
ไก่ชิบหาย
ลงทะเล ไม่เดี๋ยวเราเดินกลับไปทางนู้นเนี่ยเราเดินมาสุดแล้ว
เชฟญี่ปุ่นมั้ง
คงขายไม่อยู่
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยแล้ว นี่เราเดินมาสุดตรงนี้ที่เขาขายของกันแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นทางที่เราเดินไปหาดบางแสนนะคะ ส่วนถ้าเราไปทางนี้ เราก็จะไปสู่หาดวอน
ตรงนั้นมันคือร้านอะไรอะมึง
ไหนอ่ะ
คาเฟ่เหรอ
ตรงนั้นเป็นร้านกาแฟ
อ๋อ
เป็นเบเกอรี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีเซเว่น มีแมคโดนัลล์
ของกินเยอะ
ของกินเยอะมาก
ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีของกิน
แต่ถ้าโซนนั้นน่ะมันจะไม่มีทางเท้าเนาะใช่ไหมเหมือนเราก็ต้องเดินริมๆไปเนาะเดินหลบรถไป ฝั่งนู้นก็มีที่จอดรถเหมือนกันนะก็แบบเสียบเสียบเอา แล้วก็จะเป็นโซนแบบร้านอาหารแล้วก็เป็นเต็นท์ผ้าใบนั่ง แต่ฝั่งเนี้ยมันมีทางเดินเว้ยแล้วก็มีเต็นท์เหมือนกัน
แต่ไอ้ตรงนู้นน่ะไอ้หาดวอนถ้าเดินไปอีกมันจะมีทางเดิน ตรงที่เราไปตลาดวันนั้นอ่ะ
อ๋อทางเดินขึ้นอ๋อทุกคนมันเป็นอย่างนี้คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเต็นท์ผ้าใบนั่งกินข้าวมีอาหารขายแต่พอหลุดช่วงนี้ไปอ่ะมันก็จะเป็นทางเดินแต่ลงทะเลไม่ได้
ใช่ ใช่
ประมาณนี้มันจะเป็นแบบโขดหินนะเนาะมันจะลงไม่ได้ใช่
แล้วมันก็จะมีที่นั่งอ่ะแบบพวกวัยรุ่นจะมานั่งกันใช่ป่ะตอนกลางคืนอ่ะ จะมีอยู่ เด็กนักเรียนอะไรเงี้ย
นั่งกินส้มตำ
ส้มตำจ้ะแล้วก็เก๊กฮวยมีฟอง
ไม่ ประมาณนั้นใช่ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาร้านไก่เหลืองกินกัน แต่ถ้าไม่อร่อยเราไม่บอกร้านโอเคไป ได้แล้วทุกคนเฟรนช์ฟราย สั่งมาเป็นรสบาร์บีคิว ถือว่ารอนานอยู่นะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าไม่มีลูกค้าไงเขาเอาไปเสิร์ฟโน่นคนในเต็นท์ด้วย แต่เขาก็ทอดใหม่ให้เรานะ หอม กินร้อนๆก็แบบเนี้ย ปกติมาทะเลนี่กูไม่เคยกินเฟรนช์ฟรายเนี่ยกินแต่แบบไข่ต้มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ฮะ มาทะเลกินไข่ต้ม กินกันอะไร
เขามีซีอิ๊วขาวให้
หรอ
อันนี้คือสมัยเด็กๆที่ไปทะเลแถวนู่นบ้านกู สงขลานู่น
อ๋อ
กูกินไข่
ทะเลใต้
ไข่นกกระทากับซีอิ๊วขาว ไหนเจอยังร้านไก่มึงอะ
ยากเลย
เดินมาก่อนเขามีประกาศเสียงตามสายตลอดนะทุกคนคือไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเขาแอบดูเราตลอดเลยจริงๆเอ้า
ไม่ใช่
แต่มาแล้วทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อไก่2ชิ้นเราก็สั่งไปชิ้นเดียวแล้วก็ถามว่าได้เสื่อไหมใช่ป่ะลุงแกก็บอกว่าต้องสั่ง2ชิ้นกูก็เลยพูดไปเลยเว้ย อ๋องั้นไม่เป็นไรนั่งพื้นเอาก็ได้ค่ะ <laughs> ลุงแกก็อ่ะไม่เป็นไรเห็นใจอ่ะลุงให้เสื่อมาสรุปว่าเราสั่งไก่1ชิ้นกับข้าวเหนียวนะทุกคน ก็เดี๋ยวลุงแกก็เอาไก่มาเสิร์ฟนะคะแล้วเราก็ค่อยจ่ายตังค์ ไก่1ชิ้นข้าวเหนียว1ห่อเป็น110 บาทแล้วก็เดี๋ยวยองไปซื้อน้ำโอ้ทุกคน feel แบบดีมากนี่ไม่ได้มานั่งทะเลแบบนี้นานมากแล้วนะเนี่ย มาแล้วทุกคนข้าวเหนียวกับไก่เดี๋ยวนะหยิบไม่ได้แฮะนี่ไก่ย่างที่เราสั่งมาวันนี้นะคะไก่เหลืองทุกคน โอ้กินเลยได้ไหมเนี่ย จะว่าไปจริงๆเราต้องซื้อทิชชู่สักห่อหนึ่งนะเหมือนเห็นว่าเดินขายอยู่แต่ว่าเวลาจะหาก็ไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยแหละทุกคน เดี๋ยวต้องรอก่อนไม่งั้นกินไก่ไม่ได้เนี่ย นี่ทุกคนได้น้ำมาเพิ่มนะคะ โค้ก30และน้ำเปล่า10 บาท ดูซิว่ามันจะไปซื้ออะไรมาเพิ่มอีกไหม นี่มาแล้วทิชชู่เท่าไหร่คะทิชชู่20 บาททุกคนก็จะเป็นห่อเล็กๆแบบนี้
อันนี้ไปซื้อจากร้านขายน้ำนะไปถามเขา
อ๋อโอเค
มีพอดี
สุดยอดมากมึง กินเลยปะ
กินเลย
ฮะขวดน้ำบัง ข้าวเหนียวเขาดูน่าจะนุ่มอยู่นะ เปิดด้วยข้าวเหนียวกับน้ำจิ้ม เฮ้ยข้าวเหนียวนุ่มนะ
นุ่ม
เขามีไม้ให้ด้วยนี่หว่ามองไม่เห็น
ออกจืดๆหน่อย ลองกินแบบน้ำจิ้ม
ลองเดี๋ยวนะ นี่ทุกคนให้ดูไก่ใกล้ๆนะคะ แต่หนังกรอบนะมึงเขาก็ย่างดีนะ
เขาก็ดีนะเขาไม่ได้เอาไก่หมกเมื่อวานมาขายคือเขาเอามาขายแต่เขาว่าวางไว้อีกฝั่งหนึ่งแยกเลย อันนั้นราคาก็จะถูกลงมาอีก
อ๋อเขาบอกมึงว่าไก่เมื่อวานนี่หรอ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าไก่เมื่อวานมันจะแห้งคือมันจะดูออกไง
ดีว่ะ อ๋อ
อันนี้มันจะฉ่ำ อันนี้ไม้ละ100 บาท เว้ยนะลุงแกนิสัยดี ให้เสือมาแล้ว
มึงเคยคิดว่าซื้ออาหารทะเลที่ทะเลอ่ะเราจะได้อาหารทะเลที่สด มึงคิดยังไงวะ
อืม
กูก็คิดเลยแต่กูก็คิดไปคิดมาว่า เขาก็ไม่ลงไปจับให้กูในทะเลนี่ว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย ก็สดเนาะเพราะว่าเขาจะมีบ่อกุ้งบ่อปลาให้เราเห็นเลย
อืม แต่มันก็โสดมันก็ไม่ได้แบบค้างหลายวัน
ว่ามันไม่เข้าข้างในข้างในมันจะจืดนิดนึงแต่ข้างนอก
เออ
อร่อย
มันเป็นไก่เหลืองไงไก่ที่เขาแบบราดน้ำ ใส่สีเหลืองไปอะน้ำเหลืองอะอ่ะ
น้ำหมักเขาบอกมึง
เหมือนเขาเอามาทา
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้หมัก อืม
มันเลยไม่เข้าไปข้างในอะ
อืม
แต่เขามีน้ำจิ้ม
อืม
ถ้าคนแบบ ชอบหวานน้อยอะน่าชอบ
อืม มึงกูไปซื้อขนมจากมา
เฮ้ย
20 บาท
20 บาท
20 บาทได้4 อัน
อืม
มึงปกติกูเห็นมัน35ไงพอดีกูไปเจอเนี้ย20 บาท ปกติ35 3 อัน 100อันนี
อืม้
3 อัน 50ลองอร่อยไหม ขนมจากนี่มันต้องตีก่อน
ไม่ใช
ทำไมอันนั้นมันข้าวหลามเหรอ
่
อ๋อมันก็ไม่เยอะมึงก็นิดนึงก็ประมาณนี้นะทุกคนประมาณ เท่านี้
เป็นไงครับ
ไม่แย่นะ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ แต่ไม่จืดถือว่า ผ่าน
ก็ได้อ่ะ
กินได้กินได้ทุกคน โอเค กินได้ ชิมก่อน
ไม่ใช่ไหมล่ะ
ลองมึงลอง หาไม่ได้ที่ไหนนะสั่ง20 บาทแล้ว มันก็มีข้าวหลามหนองมนด้วย แต่ก็ไม่รู้ไงว่ามาจากหนองมนจริงเปล่าแล้วก็เอาข้าวหลามมากันเอ้ยไม่ใช่ข้าวหลามไอ้เหี้ย อะไรนะ
บางจากบางจาก
นมจ้า
เสียงฝนมาแล้วมึง
อ๋อเดี๋ยวดิแป๊บนึงกินก่อนเดี๋ยวเพิ่งมานะคะแป๊บนึงนะคะ
อ๋อมันต้องงี้ใช่ไหม
ทำไมมึงทุบเบาจังอ่ะมึงเกรงใจกูอะดิ
เอาใหม่เหรอแล้วก็ไม่บอก
มึงอะแกะช้าเดี๋ยวอร่อยแล้วก็ไม่มีกินแล้วเนี่ยกูกินแล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง
อืม
คือปกติมึงไม่ชอบ
หวานน้อยหวานน้อย
อ๋อหวานน้อยปกติ
ก็อร่อยดี
มึงไม่ชอบกินเหรอ
ก็ชอบแหละแต่
มันก็มีมะพร้าวนี่มึงชอบกินมะพร้าว
มันน้อยแล้วกูรู้สึกว่ามันต้องซื้อเยอะอะ
แบ่ง
แบ่งด้วยใจดีวะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนพาชมหาดบางแสนแล้วก็พาดูว่าปัจจุบันเขาขายมีของกินอะไรบ้าง แล้วก็ที่หาดเป็นยังไงบ้างนะคะ
คนมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
ก็ถือว่าบางนะบางตานะเทียบกับเมื่อก่อนอะ
อาจจะเป็นต้องเป็นช่วงเย็นกว่านี้ คิดว่านะคนน่าจะเยอะกว่านี้แน่เลย
อะไรวะไม่เยอะแล้วมันเยอะตอนเนี้ยแหละ
ทำไม จริงเหรอ
เออมันไม่เยอะแล้วคนมัน
เอามาทะเลมึงมากลางวันนี้เหรอ
ใครเข้ามาตอนเย็นกัน
ก็มาเล่นน้ำมึง
เขามากลางวันนั้น
เหรอเย็นๆมา5 โมงอะไรเงี้ยว่าแดดอ่อนๆถ่ายรูปสวยๆนะ
ก็เขาก็จัดระเบียบดีนะครับเทศกิจขี่รถตรวจด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ห้องน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามหาง่ายแต่เราต้องพกตังค์ ต้องมีตังค์
5 บาท 10 บาท ประมาณนี้
ถังขยะมีทั่วเลยครับหาเดินแป๊บนึงก็เจอแล้วร้านข้าวเยอะแล้วก็นกพิราบก็มี
เยอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องซันกับยองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
อ่า
แล้วพบกันคลิปหน้า